ลดไขมันพอกตับไม่ได้สักที เพราะไม่รู้ 3 เรื่องนี้ค่ะ หลายคนพยายามลดไขมันพอกตับ แต่ทำไมทำไม่สำเร็จ เพราะอาจยังไม่รู้ 3 เรื่องนี้ ตับคือโรงงานเผาผลาญพลังงาน ถ้าไขมันพอกตับ ตับจะทำงานช้า น้ำตาลสูง อ้วนลงพุงง่าย แต่ 3 เรื่องนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาด 1. น้ำตาลกับคาร์โบไฮเดรตขัดสีคือตัวการหลัก ไม่ใช่แค่ไขมันในอาหาร น้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตขัดสีทำให้ตับสร้างไขมันใหม่แบบเงียบๆ ลดการกินน้ำตาล คาร์บขัดสี เพิ่มไฟเบอร์ โปรตีน ไขมันดีค่ะ 2. ภาวะดื้อต่ออินซูลิน ถ้าร่างกายดื้อต่ออินซูลิน ตับจะสะสมไขมันมากขึ้น ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้กินมันเยอะ 3. ตับต้องการเวลาพัก หลายคนกินตลอดทั้งวัน ตับไม่มีเวลาซ่อมตัวเอง การทำ IF 16-8 หรือเว้นช่วงการกินทำให้ตับฟื้นตัวได้จริง ใครที่ลดไขมันพอกตับไม่สำเร็จ ลองเริ่มจาก 3 ข้อนี้ก่อนค่ะ แล้วตับจะฟื้นเร็วขึ้นแน่นอน สนใจลดไขมันพอกตับพิมพ์สนใจมานะคะ